แล้วนะ อาชายันโตโพธิยามูลิสกยันนันวันตุ ยาเว ทักขินาปทักขินานิกตวาลกวันตันเต สาธุเด้อน้ำนี่ว่าเป็นน้ำธรรมดาน้ำพระแถนประท่านมาแต่ฝากฟ้าเอามาหดให้คนใต้ลุ่มฟ้าให้ได้สมความมุก มักความปรารถนา กูจักสิทธิ์ใจคนถือวานกันหนากูจักสิทธิ์ใจคนเสียกันกำกระหายเด้อกูสิทธิ์ใจคนที่นกเข้าห้องกูเอาขวนกระหายกูจักสิทธิ์ใจคนเปิดบ้านไม่หนึ่งเขาสีแดงกระหาย สัพพโลกระงับสัพพภัยระงับสัพพเคราะห์ระงับเด้อ น้ำนี่สัตว์สิทธิ์ใจเจ้านาคเจ้านาคกะอายุมันปัญญน สิทธิ์ใจคนเฒ่าก็ให้เป็นหนุ่มสาว
โอ้ยเสียไถน้ำเนี่ยเตือนพ่อหมอ
สิทธิ์ใจผู้สาวก็ให้เป็นผู้จบผู้งามเด้อ สิทธิ์ใจผู้นำกลายเป็นลักไส้ของประเทศสิทธิ์ใจนักเกเรจักเป็นเมืองหลวง สิทธิ์ใจปวงนักเรียนก็ได้เป็นดีบ่หน่อยเด้อสิทธิ์ใจไข่ขาไข่ขาจักตาวเป็นใหญ่เป็นโต สิทธิ์ใจพระสังโฆและเจ้าน้อยจักเป็นพระยอดแก้วอมอันแล้วด้วยบาทพระคาถาว่าอุอะมุมะมุนมามะหามุนมังสตาโสถีพระวันตุเตสาธุ
จื้ออะไรบ่เนาะอันว่าหันนอนนี่เนาะ อาจอยากจื้อ โอ้ยอยากจื้ออันนั้น
ความไปเบิดตัวนะครับที่มีผู้โหดให้ครับ
อ่ะ วันนี้ผูกแขนนาควันนี้
<laughs>
งามน้อยๆอย่างนั้น โอ้งามครับไม่นอกไกลเยอะโอ้ถอดแต่เนื่อง
โอ้เดี๋ยวจะไกลๆกับงามเพียงอีหลีบ่อาจารย์ซื้อนี่เนาะ
การบวชพระสิงห์นี่เด้อ คักเลยเป็นยังคู่จะซ่า นี่ว่าได้อยู่บ้านเจ้าของสิไปอยู่ทางบ้านดอนหันพุ่นล่ะ งามคักนั่นล่ะสมความมุ่งมั่นสมความตั้งจิตตั้งใจของพ่อของแม่เนาะ เพื่อที่ได้ นี่เด้อ นี่ไข่เจ้านาคเด้อครับเด้อ
งามงามงาม
เออเลย บ่มีผงบ่มีปูน
เนาะโอ้
ไป กันในความตั้งอกตั้งใจคือรุดหน้าแล้วบ่ถอยหลังครับแนวนี้บ่ถอยหลัง
โอ้งามอีหลีบ่ครับงามอีหลีครับบ่จำเสียงามอีหลี
ไข่งาม เป็นที่พึ่งพาของพ่อของแม่ได้เด้อล่ะเด้อบัด
อันบ่สิง่ายได้เป็นอุปัชฌาย์ใหญ่นะครูจะซ่าคือเป็นไว้อีหลีนี่
พ่อแม่อาศัยได้เนอกคุ้มครองรักษาพ่อครัวได้ครับไข่งาม
ครับ มึงแล้วครับ งามอีหลี
ถ้าบวชบ่สึกก็ได้เป็นยาคู่พุ่นละเป็นเจ้าคณะพุ่นละ
งามอีหลี ไข่งาม100%
งามเนาะพี่น้องเนาะ
งามงามงาม
ดีเนาะพี่น้องเนาะ
ดี
คือสิบวชได้โดนอยู่เนาะ
จะโดนอยู่โดนอยู่ โอ้โอ้โอ้อ้าวโอ้ก็จะสอบไปนะ มึงอีกกันนะ
ถือไว้เด้อ งามครับ
โอ้ เนาะมีบ่ล่ะ
เอาอีกเดี๋ยวอีกหน่อยหนึ่งเด้อ
เอามึงกันนะ
ใกล้จะได้จะกระดอกกระเดีย ยังมันตั้งใจเนาะหลานเนาะ ตั้งใจยากแข็งเลย
ใจ ตั้งใจบวช
อะไร
ห้อยห้อยห้อย อะ คนที่มาตามกันบ่ เนาะโอ้ยว่าไปตั้งผีน้ำนี่เด้อเจ้านาคเลย โอ้ยนี่โอ้ย โอ้ยมาผีน้ำผีน้ำเจ้านาคเจ้านาคก็ผีน้ำเนี่ย
อันนี้เป็นหยังนี่เป็นไข่บริวารบ่นี่
โอ้
โอ
ยุบ้เนี่ย
บริวารก็อุดมสมบูรณ์งามครับ
เจ้านาคเจ้านาค
นี่บ่ลืม <laughs> งามคือกันครับไข่
โอ้
เพิ่นจะได้ว่าไข่นี่เป็นไข่พญาอินทร์เพิ่นได้ผิดลงมาให้เฮาเสี่ยงทาย ความเจ็บเป็นในความอยู่ดีไม่แห้งความสิร่ำสิรวยความสนุกสุขสำบายสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงเนาะงามเบิดเบิ่งเนี่ยครับ
งามงามงามโอ้สา
สาธุ สาธุ
จ้า
สาธุ อนุโมทามิ
สาธุโอ้งามแห้ง
เอาจังสี่เอาจังสี่ เป้า เขากันไปแล้ว
ผู้ใดมาในงานนี่บ่บานเด้อบัดนี้
เนี่ย โอ้ยว่าให้เจ้าน้อยฉัน
แจกผู้ละ2 ใบ
จะว่าบ่วานบ่ บ่วาน
แม่ แม่ก่อน ไปหน้า
เออ นะ
เอาครับผูกแขนนาควันนี้ผูกแขนนาค
ครับ
สาธุ
ไอ้ล่ะ เอาว่านี่เราไปได้นี่ โอ้ยอ่ะ
ผู้ใดไปวาด ผู้ใดไปวาดโบสถ์